ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ดูบรรยากาศครับ น้องปิน ขึ้นหนาวมากครับ
ลุงยังแต่วันเนี้ยฉุกเฉินไป
ดูครับ
เฮ้ย ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดู บ่อครับผม ปลาเยอะมาก ปลาหมอ ปลาหมอปลาซ่อน เย็นครับทุกคน แต่ไม่มีหมอกแต่ว่าเย็น เย็นเจี๊ยบเลย ฝั่งนู้นเป็นทุ่งนา ข้าวมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ เนี่ย ปลาโคตรเยอะอะ เดี๋ยวพามาดูข้าวครับทุกคน เนี่ย โอ้ย ข้าวสวยมากครับ ดูดิรวงแต่ละรวง นี่นครนายกนะครับแต่ไม่รู้ <laughs> อยู่อำเภออะไรผมจำไม่ได้ เย็น เย็นเจี๊ยบเลย หนาว เดี๋ยวเรากลับไปดูปลา ที่ดักได้ครับ ปลาได้น้อยแต่ว่า ถ้ามาห่อหมก
ไม่ทำงานเขาก็เดี๋ยวจะไปฉีดยาคนไข้ฉุกเฉิน
อ่ะไหนอะเมื่อกี้ ที่เราดักมาเมื่อกี้
เก็บถ้วยชามล้าง
เดี๋ยวผมล้างเอง
เก็บมาให้
นี่มือไปล้างข้าวเถอะ
เก็บมาให้เออโต้
นี่ปลาเมื่อวานครับ มันออกไปนู่นเหรอ
มันออกเออมันออก
คานไปนู่น
ออกสิอากาศหนาวจะออกมาหมอออกไปไหนตัวนะ
ได้ ผมตื่นมาเห็น
ปิดสิ
โอ้ยตายกองตายเพียบเลย
ทำจริงแล้ว
ตาย
โอ้ยตายหมดเลย
ไปดู
มันตาย
อากาศเย็นเลย
อากาศเย็น ไม่เหลือสักตัวโอ้ยเหลืออยู่โอ้นอนเฉยนอนนี่หว่า
ตายพัดออก
ไม่น่าจะเกี่ยวกับอากาศเมื่อวาน
ไอ้พวกนี้เสียงดังแหละมันเลยตาย
เมื่อวานจกไปก็จกมามั้ง
นี่ครับนี่นี่ปลานี่ เดี๋ยวก่อน โอ้ย ปะโถ
มันอยู่ในนั้นในตู้เย็นน่ะถุงน่ะปลาซิวล้วนๆน่ะ
โอ้
ทำอะไรกินกันทำโยดเดี๋ยวได้สายจะไปเกี่ยวข้าว พัก2 ชั่วโมง
แล้วกับใครกัน
ปลาล้วนๆทุกคนดูดิ
นี่ลูกจามแซมเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่นน้ำตกด้วยเนี่ย
หนาวตายเล่นน้ำอีกเหรอ
นี่ครับทุกคน
หมกเลยครับหมก
อันนี้เมื่อวานเลยครับ
เมื่อวานนี้แช่ตัวไว้ให้ เดี๋ยวจะคัดกุ้งไปขายแล้ว
กุ้ง
ฝอย
ขายเหรอ
ขาย
ปะโถ
เรียกวันนั้นไปงามมอง
เขามาคัดมาซื้อบ้านโลร้อย
ปลาไหล
หนูได้มาเมื่อคืน
กุ้งฝอย
ไปยกเลย
เหรอหนูนะ
ถ้าใครแบบขยันดักนี่ แต่มันมีปลาเล็กเนาะปลาเล็กเข้าไปเยอะ
มันมีที่ดักอยู่โน่นที่นี่มันดักวานนี่
นี่ครับเนี่ย
นี่ดักตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้ไรปลาเนี่ย
แล้วเอ๊ะปลานี่ดักตรงไหนครับ
นี่ไงดัก
ว่าไอ้จ่อยมันมาแล้วนี่
นี่นะปลาอยู่ชั้น2นะ
ครับ
ชั้นรองตู้เย็นเนี่ย
ว่าไอ้จ่อยมันมาแล้วนี่เกี่ยวข้าวแน่เลย
ก็บอกแล้วไงว่า9 โมง
อุ้ยรองเท้าหนูไปไหนอ่ะ
นี่อยู่กับแม่นี่
ไม่อีกคู่หนึ่ง
คู่ไหนพ่อปล่อยไว้หน้าบ้าน
เดี๋ยวดิ
ปลาก็เยอะ อากาศก็ดีครับ นี่ครับ เรานอนเมื่อคืน โอ้ยังกลนอยู่เลยเว้ย
เฮ้ยมาเช้าเลยวะเนี่ย
อาบน้ำยัง สกปรกไง
แต่รอแจ๊ก็มานะครับ นู่นนอนอยู่นู่น วันนี้วันหยุดเขาเลยมา
ทำไร
เล่นยันเช้าเลยพูด
เช้าแล้วเลย
มันไม่มีมานั่งเหรอ